จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมันอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครใหม่ที่ทางเจ็ดสีเนี่ยเพิ่งเปิดโผละครกันมานะครับผมก็จากทางแอดเกลียนนะครับล่าสุดเลยแต่ว่าไม่ใช่ล่าสุดไม่ใช่ใหม่ล่าสุดนะคือเขาเปิดไปสักพักนึงแหละแต่ผมเนี่ยไม่ได้มาพูดถึงนะครับตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาพูดถึงเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรที่ผมจะมาพูดถึงอ่ะผมไม่รู้เนื้อหาของเรื่องนะครับผมก็มีละครสองเรื่องที่พูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องเจาะเวลาหาผู้ใหญ่กับเรื่องรักล้นแผงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดโผไปแล้วสองเรื่องแล้วก็เปิดโผต่อกันเลยเป็นสองเรื่องนี้นะครับก็จะมาพูดถึงกันสักนิดนึงแล้วกันจริงๆแล้วมันไม่มีเนื้อหาของการรีเมคหรือนวนิยายอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูดเลยไม่คิดว่าจะได้ทำนะแต่ก็มีคนถามกันเข้ามาว่าเอ้ยอยากให้พูดถึงสองเรื่องนี้หน่อยเป็นละครเรื่องใหม่อยากรู้ข้อมูลเอาจริงผมไม่มีข้อมูลอะไรมาพูดเลยนะ <laughs> อ่ะโอเคไปอ่านข่าวสักหน่อยละกันนะครับผมจากทางเพจนะครับเขาบอกว่าเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโผละครใหม่เจาะเวลาหาผู้ใหญ่พรหมลิขิตหรือโชคชะตาเล่นตลกขอแนะนำฟีฟ่าเปรมอนันต์เบนซ์ชนกนางแล้วก็ร่วมด้วยป๊อปสุประสิทธิ์ลิเบียณัฐลินโต๊ดอัครรัตน์เฟิร์นเกษราไปพูดถึงเรื่องรักล้นแผงกันบ้างนะครับผมรักล้นแผงชุลมุนวุ่นรักกลางตลาดโหนธนากรจีนเชอตินาราพลอยพลอยไพลินไบร์ทณัฐพัฒน์ตั๊กวลิศลาอ่ะอันนี้เป็นเรื่องรักล้นแผงนะครับผมจริงๆแล้วเรื่องรักล้นแผงเนี่ยเขาก็ดันนักแสดงใหม่กันหลายคนนะแต่ที่ติดติดอยู่ก็คือพลอยไพรินเนี่ยตัวของน้องของพิมพิมประภานะครับปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นนางเอกภาพยนตร์ไปแล้วไงผมเลยคิดว่าทางช่องเนี่ยน่าจะดันได้แล้วนะครับเพราะว่าผลงานของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในตอนนี้อยู่เหมือนกันนะเธออาจจะประสบผลความสำเร็จนะกับการเล่นภาพยนตร์ในครั้งนี้พอออกฉายแล้วเนี่ยอาจจะแบบว่ายอดคนดูเนี่ยถล่มทลายกันเลยก็ได้อาจจะหลายร้อยล้านกันเลยก็ได้นะในวันข้างหน้านะครับผมผมเลยคิดว่าน่าจะปั้นพลอยไพลินได้นะเพราะว่าขนาดมินนี่เนี่ยที่ไปเล่นภาพยนตร์แล้วก็มีรายได้มีชื่อเสียงกับการเล่นภาพยนตร์เนี่ยเขาก็ยังพยายามผลักดันมินนี่อยู่แต่ถึงยังจะไม่ได้เป็นนางเอกหลักๆก็ตามนะครับแต่ตัวของพลอยพลอยไพลินเนี่ยยังไม่ได้เป็นนางเอกเดี่ยวๆเลยน่าจะลองดูถึงจะเป็นซิทคอมก็ตามอันนี้พูดถึงในความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าในเรื่องรักล้นแผงเนี่ยเขาดันนางเอกใหม่ก็คือจีนเชอตินารานะครับอาจจะเป็นเอ้ยอยากจะปั้นนางเอกใหม่แต่นางเอกเก่าที่มีผลงานอยู่อะไรเงี้ยผมว่าก็มีแววที่จะรุ่งได้ถ้าสมมติว่าแบบเขาปั้นอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะก็คงจะเป็นในส่วนของผู้จัดแล้วก็ผู้ใหญ่เขาอาจจะมองมาอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคไปพูดถึงเรื่องเจาะเวลาหาผู้ใหญ่ก่อนละกันเจาะเวลาหาผู้ใหญ่เนี่ยคำว่าเจาะเวลานี่มันคือการย้อนอดีตเหมือนเจาะเวลาหาโกะอะไรอย่างงี้เปล่าย้อนไปในอดีตนะครับผมเพื่อไปหาเพื่อไปหาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คืออะไรอ่ะผู้ใหญ่บ้านเหรอผู้ใหญ่บ้านหายไปเลยย้อนเวลาไปหาผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าพรหมลิขิตหรือโชคชะตาเล่นตลกอาจจะเป็น ใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่ย้อนเวลาไปหาผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ต่างช่วงต่างเวลากันอาจจะได้ไปพบรักกันนึกถึงเรื่องโกจ๋าป่านโกะที่ตัวโกะเนี่ยย้อนเวลาเข้าไปแล้วก็ได้เจอตัวของนางเอกซึ่งพี่โกะของเราเนี่ยมีเมียที่อยู่ในชาติอดีตเนี่ยถึงสองคนด้วยกันเลยนะครับเรื่องเจาะเวลาหาผู้ใหญ่นี่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะผมว่าน่าจะเป็นละครซิทคอมนะครับเพราะว่าดูจากนักแสดงร่วมแล้วเนี่ยส่วนมากจะเป็นที่แสดงซิทคอมมากกว่านะฮะส่วนเรื่องรักล้นแผงนะครับผมรักล้นแผงชุลมุนวุ่นรักการตลาดอันนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงเรื่องรักเกิดในตลาดสดที่พี่เอ็นดิวเคยเล่นไว้กับพี่อ้อมก็คือจะเป็นการแบบว่ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นในตลาดสดอะแล้วก็เกิดความรักระหว่างพ่อค้าสองแผงแล้วตัวแม่ยายก็ไม่ชอบอันนี้ผมเดาไม่ใช่ว่ารักล้นแผงมันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมพูดถึงในเรื่องรักเกิดในตลาดสดผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นซิทคอมเหมือนกันนะครับผมเรื่องนี้โหนธนากรเนี่ยก่อนหน้านี้มีการเปิดโผละครไปแล้วเรื่องนึงละครเย็นนะครับผมเรื่องฟ้าหินดินทรายส่วนเรื่องรักล้นแผงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นละครซิทคอมเหมือนกันนะครับหรือไม่แน่ถ้าสองเรื่องนี้อาจจะเป็นละครเย็นบ้างก็ได้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากนักแสดงแล้วแล้วก็ดูจากเนื้อหาที่มันค่อนข้างที่จะเบาสมองอ่ะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นละครซิทคอมมากกว่านะครับและเขาทิ้งท้ายด้วยความแล้วที่เขาทิ้งท้ายด้วยคำว่าล็อตต่อไปจัดเต็มหลังข่าวอะไรนะอะไร แฮชแท็กแอดเกียนนะครับอ่าล็อตต่อไปเขาบอกว่าจะจัดหลังข่าวแล้วเราก็รอลุ้นเลยแหละหลังข่าวปีนี้เนี่ยจะมีอะไรเปรี้ยงปังให้เราเนี่ยได้เห็นกันก็ต้องมารอชมนะครับอย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าผมจะเอาข้อมูลตรงไหนมาพูดอะไรไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะครับก็เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ